นักฟิสิกส์จากฮาร์วาร์ดออกหนังสือมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีหลักฐานมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกแล้ว จากอดีตที่ผ่านมาเรายังไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวบนโลกมาก่อน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บางคนจะเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง หรืออย่างน้อยหากมีพวกเขาก็ยังไม่เคยเดินทางมายังโลก แต่แนวคิดดังกล่าวนี้อาจจะต้องถึงเวลาที่จะถูกล้มล้างออกไปแล้ว เพราะมีหลักฐานมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว ล่าสุดต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในหนังสือเล่มใหม่ เกี่ยวกับการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว มีการกำหนดจะตีพิมพ์ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ โดยนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ของฮาร์วาร์ดอย่างเอวี่เลิฟ ก็เพิ่งออกมาประกาศว่า มนุษย์ต่างดาวนั้นเคยมีการมาเยี่ยมเยือนเราแล้วในอดีต และเขาก็ได้พบหลักฐานที่ดี ขยะจากเอเลี่ยนที่ยืนยันแนวความคิดของตัวเองด้วย ซึ่งหลักฐานการมีอยู่ของเอเลี่ยนที่เขากล่าวมานั้น ก็คือตัวตนของสิ่งที่เรียกกันว่า โอมูอามูอา ภาษาฮาวายแปลว่าผู้ส่งสารหรือผู้สอดแนมนั่นเอง โดยวัตถุลึกลับโอมูอามูอานั้นเป็นวัตถุปริศนารูปร่างเหมือนกับซิก้า ความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็นข่าวฮือฮามาก่อนแล้ว ก่อนที่จะมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมโดยนักวิทยาศาสตร์หลายแขนง ทำให้ทราบความจริงว่ามันเป็นวัตถุที่มาจากนอกระบบสุริยะอีกที และอ้างอิงจากเอวี่เลิฟ เขาเชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของวัตถุที่เรียกว่าโอมูอามูอานั้น อาจไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์น้อยรูปร่างแปลกๆ อย่างที่หลายคนคิด แต่กลับกันมันน่าจะเป็นขยะอวกาศที่ถูกทิ้งจากยานสำรวจของเอเลี่ยนมากกว่า นั่นเป็นเพราะว่าในตอนที่ตรวจสอบรูปร่างของโอมูอามูอา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีรูปร่างเป็นซิก้า เนื่องจากการสะท้อนแสงอาทิตย์ ระหว่างการหมุนทุกๆ แปด ชั่วโมงของมัน ซึ่งในจุดนี้มันอาจจะหมายความว่าจริงๆแล้วโอมูอามูอานั้นมีขนาดเป็นจานที่ส่องแสงในตัวเองได้ นอกจากนี้เอวี่เลิฟยังระบุไว้ด้วยว่า ในขณะที่โอมูอามูอานั้นกำลังเคลื่อนออกจากระบบสุริยะของเรา มันเร่งความเร็วออกจากดวงอาทิตย์ของเราได้อย่างน่าแปลกใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตามปกติแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ หากมันเป็นแค่หินที่เคลื่อนที่ด้วยแรงโน้มถ่วง แต่มันกลับมีการเร่งความเร็วได้ และที่สำคัญที่สุดโอมูอามูอายังไม่มีเส้นก๊าซที่ออกมาจากตัวของมัน โดยปกติแล้วเราจะพบกลุ่มก๊าซได้ในดาวหางธรรมดาทั่วไป ที่มักจะมีเส้นก๊าซพุ่งออกมาจากการเคลื่อนไหวของมัน ลักษณะดังกล่าวนี้เองทำให้เอวี่เลิฟค่อนข้างมั่นใจว่าโอมูอามูอานั้นมีเหตุผลมากพอที่จะทำให้เราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเอเลี่ยนได้ และแม้ว่ามันจะฟังดูเกินจริงไปบ้าง แต่เขาก็อยากให้แนวคิดของตัวเองและการมีอยู่ของเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมชั้นสูงถูกพิจารณาอย่างจริงจังโดยนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆเสียที เพราะในปัจจุบันนี้ทุนสนับสนุนส่วนใหญ่นั้นดูเหมือนว่าจะถูกส่งไปให้กับการค้นหาสิ่งมีชีวิตประเภทจุลินทรีย์เสียมากกว่า ในขณะที่การค้นหาเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมชั้นสูงนั้นแทบจะไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆจากผู้มีอำนาจเลย ทั้งๆที่การตามหาร่องรอยของพวกเขาอาจจะเป็นอะไรที่ช่วยค้นหาข้อสรุปเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวได้ดีกว่าแท้ๆ และจากการค้นคว้าล่าสุดโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมประเทศอังกฤษได้มีรายงานการตีพิมพ์ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ในวารสาร Astrophysical Journal ระบุว่าน่าจะมีอารยธรรมชั้นสูงที่เจริญแล้วของสิ่งมีชีวิตอื่นในกาแล็กซีของเราจำนวนมากมาย ผลงานการวิจัยนี้สรุปความจากการใช้การคำนวณที่ชี้ชัดว่ากว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราจะถือกำเนิดขึ้นมาได้ต้องใช้เวลานานเกือบ ห้าพัน ล้านปี นับตั้งแต่กลุ่มแก๊สและฝุ่นผงในอวกาศจะควบแน่นเป็นก้อนจนกลายมาเป็นดาวโลก และนำจุดนี้มาใช้ในการเปรียบเทียบอ้างอิงค้นคว้าเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของการมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ศาสตราจารย์คริสโตเฟอร์ คอนเซลิส ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮม และเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเรื่องนี้ กล่าวว่าการคำนวณหาตัวเลขกลุ่มอารยธรรมที่มีความเจริญนอกโลกนั้น ดูแล้วเป็นประเด็นวิวัฒนาการในระดับจักรวาล ซึ่งมีชื่อเรียกว่าข้อจำกัดทางชีวดาราศาสตร์ โดยคอเปอร์นิคัส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรม ทอม เวสบี ผู้ที่รับผิดชอบการทำวิจัย และเขียนต้นฉบับบทความวิจัยกล่าวเพิ่มเติมว่า วิธีการในอดีตที่ใช้ในการประเมินหาจำนวนอารยธรรม สิ่งมีชีวิตที่เจริญแล้ว เป็นการคาดเดาตัวเลขค่าต่างๆ แต่การศึกษาชิ้นล่าสุดนี้ เป็นการใช้ข้อมูลช่วยคำนวณให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและมีความเป็นไปได้มากขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์เวสบีเสริมว่า การวิจัยครั้งนี้ใช้สมมติฐานที่ว่าสิ่งมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าแล้ว ซึ่งหมายถึงมีอารยธรรมที่มีความเจริญด้านเทคโนโลยีสูงพอที่จะทำการติดต่อสื่อสารได้ ควรจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปีในการรวมกลุ่มก้อนในรูปแบบของดาวเคราะห์และดวงดาวในกาแล็กซี่ที่กระจายกันอยู่ทั่วทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา และเมื่อมีการพูดถึงการติดต่อสื่อสารกับอารยธรรมเหล่านี้ นักวิจัยกล่าวว่าคงเป็นเรื่องยาก เพราะระยะทางระหว่างแต่ละกลุ่มน่าจะห่างกันถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีแสง และส่วนคำตอบสำหรับคำถามที่ว่า มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มเดียวในกาแล็กซี่นี้หรือไม่ คงต้องพิสูจน์ และหาหลักฐานกันต่อไปว่า อารยธรรมแต่ละแห่งนั้น อยู่รอดได้นานเพียงใด และในปัจจุบันนี้ยังคงเหลือรอดอยู่อีกหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนอยู่ในขณะนี้ ที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจดาวอังคาร ในขณะนี้ยานสำรวจประสิทธิภาพสูงของนาซากำลังใกล้จะไปถึงดาวอังคารแล้ว ตามหมายกำหนดการเดิมอีกไม่เกินสองเดือน มีภาพถ่ายที่ดูแปลกตาที่ถ่ายได้จากยาน Curiosity ที่ขณะนี้ยังคงทำหน้าที่บนดาวอังคารอยู่ มีภาพถ่ายที่ติดวัตถุปริศนาอยู่หลายภาพ โดยหนึ่งในนั้นเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายได้จากหน้าผาที่ทางนาซาเรียกว่าเซนต์วิกตอเรีย ใกล้กับวิกตอเรียเคเตอร์ หรือหลุมที่เกิดขึ้นจากการชนของอุกกาบาต ซึ่งในภาพที่ถ่ายได้คล้ายกับรูปสลักเทพเจ้าของอียิปต์โบราณอยู่ในภาพดังกล่าวด้วย ภาพนี้สามารถตามไปดูแบบรายละเอียดได้จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของนาซา หน้าผาเซนต์วิกตอเรีย เมื่อซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ก็จะพบภาพที่ดูแปลกตา คล้ายกับรูปปั้นเทพเจ้าในประเทศอียิปต์ หน้าผานี้มีลักษณะคล้ายกับรูปสลักเทพเจ้าของอียิปต์โบราณ ทั้งโครงสร้าง รูปหน้า เครื่องทรงประดับ ดูคล้ายกับรูปสลักที่กำลังยืนอยู่ เมื่อเปรียบเทียบกับรูปสลักที่วิหารอาบูซิมเบล ตามในภาพของนาซาจะเห็นได้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมากทีเดียว แตกต่างกันเพียงแต่ท่านั่งกับท่ายืนเท่านั้น นับว่าเป็นภาพที่แปลกที่ได้มาจากดาวอังคารอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าแท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพียงรูปร่างของหินธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้น หรือเกิดจากแสงและเงาที่ผิดเพี้ยนก็เป็นได้ คงต้องรอการพิสูจน์ต่อไป โดยยานสำรวจประสิทธิภาพสูงของนาซาที่กำลังจะเดินทางไปถึง ว่ามันจะเป็นรูปปั้น รูปสลักจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ชั้นหินบนดาวอังคารโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ